Cybersecurity ยังคงเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องจับตามองในปี 2023 นี้นะครับ เพราะแค่เปิดปีมาก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงมากมาย โดยเฉพาะการหลอกให้คลิกลิงก์ปลอม หรือหลอกให้ลงแอปพลิเคชันที่อยู่นอก Store จากนั้นมิจฉาชีพก็จะขโมยเงินจากบัญชีธนาคารของเรา ผ่านโทรศัพท์ของเราเองออกไปได้ครับ แต่หากเปลี่ยนจากตัวบุคคลเป็นองค์กร ที่มีทรัพย์สินที่มีความสำคัญมากกว่าหลายเท่า เช่น ข้อมูลภายในองค์กร หรือข้อมูลลูกค้า องค์กรจึงจำเป็นต้องปกป้องไม่ให้ทรัพย์สินพวกนี้หลุดออกไปถึงมืออาชญากร เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ทุกองค์กรควรจะมีก็คือ การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ หรือเรียกว่า BCP ด้าน Cybersecurity ที่แบ่งความสำคัญออกเป็น 3 ด้านด้วยกันครับ ข้อแรกคือการสร้างระบบรักษาความปลอดภัยให้แข็งแกร่ง องค์กรจะต้องมีความแข็งแกร่งในการป้องกัน ตั้งแต่การตรวจจับไปจนถึงความรวดเร็วในการหาช่องโหว่เพื่อให้สามารถดำเนินการแก้ไขได้ทันท่วงทีครับสำหรับการใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็จะต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอเพื่อป้องกันช่องโหว่ ด้านการรักษาข้อมูลให้ใช้กฎ 3 2 1 คือทำ backup ข้อมูลทั้งหมด 3 ชุด ทำรูปแบบไฟล์ให้แตกต่างกัน 2 รูปแบบ และนำข้อมูล 1 ชุด ไปเก็บไว้ในตำแหน่งที่ยากต่อการค้นหาครับ ข้อที่ 2 คือ ตรวจสอบการเข้าถึงระบบของทุกคนในองค์กร เพราะการโจมตีในปัจจุบัน บางครั้งจะเข้ามาในรูปแบบของการปลอมตัวตน องค์กรจึงควรแบ่งสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลอย่างชัดเจนครับ รวมถึงการตรวจสอบสถานะผู้ใช้ก่อนเข้าระบบเพื่อยืนยันตัวตน นอกจากนี้องค์กรยังควรมีระบบช่วยตรวจจับการโจมตี และนำข้อมูลการถูกโจมตีมาวิเคราะห์ เพื่อคาดการณ์การโจมตีครั้งต่อไปด้วยครับ และข้อสุดท้ายคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรด้าน Cyber Security เพราะบางครั้งองค์กรมีเครื่องมือที่ดี แต่กลับถูกโจมตีเพราะความผิดพลาดของมนุษย์ เพราะฉะนั้นการวางรากฐานวัฒนธรรมองค์กรให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยไซเบอร์ นั้นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับ นอกจากนี้องค์กรยังควรตั้งมาตรฐานด้านความปลอดภัยขององค์กร เช่น การกำหนดให้พนักงานต้องเปลี่ยน password ทุก 3 เดือน พร้อมสร้างความเข้าใจกับพนักงานถึงความสำคัญว่าการเปลี่ยน password จะช่วยรักษาความปลอดภัยให้องค์กรได้อย่างไร และนอกเหนือจากการเตรียมความพร้อมทั้ง 3 ข้อข้างต้น องค์กรควรจะมีพนักงานในระดับหัวหน้าที่เข้าใจภาพรวมของระบบงานด้านการรักษาความปลอดภัยเข้ามาช่วยวางแผน ก็จะช่วยให้องค์กรอยู่รอดปลอดภัย ไร้กังวลจากการโจมตีได้ในระยะยาวครับ